ประกอบด้วยข้าราชการตำรวจสามร้อยนายอาสาสมัครพิทักษ์ซอยห้าสิบนายอาสาสมัครตำรวจบ้านแปดสิบนายชุดช่วยเหลือน้ำท่วมสิบเอ็ดชุดเจ็ดสิบเจ็ดนายอปพลเจ็ดนาย เจ้าหน้าที่ร่มไทรสามสิบนายมารอรับการตรวจแถวและรอรับโอวาทตลอดจนแนวทางในการปฏิบัติเรื่องในพิธีปล่อยแถวช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตกองบังคับการตำรวจนครบาลสามบัดนี้พร้อมแล้วครับ เอาเรียบครับ
ทางนี้เรียนเชิญ
ท่วมในเขตพื้นที่หลายจังหวัด บางจังหวัดต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ท่านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน เป็นอย่างมากจึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลในพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะกองบังคับการตำรวจนครบาลสามมีความพร้อมในการปฏิบัติในทุกๆด้าน
หากเหลืออะไรบอกท่านผู้ช่วยนะครับ บอกผู้กับร่มเกล้าเลยครับวันนี้เรามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางนครบาลนะครับท่านอนันต์รองผู้จัดการมาควบคุมเต็มที่แล้วก็ท่านผู้การครับสานิตท่านผู้การนสามนี่นะครับอำนวยความสะดวกให้ครับฝากไปดูพี่พี่น้องประชาชนแทนตำรวจเราด้วยนะครับเราประสานงานกัน การบูรณาการร่วมกันนะครับ ตอนนี้นะครับยินดีที่จะอำนวยความสะดวกเพื่อในหน่วยสนับสนุนนะโดยท่านรองอนันต์เนี่ยสั่งการเต็มที่เลย การนะครับวันนี้มา เพื่อเพื่อจะให้มีความมั่นใจนะครับว่าหน่วยนี้หน่วยที่จะสนับสนุนได้อีกหน่วยหนึ่งนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ
ได้เวลานะครับจะปล่อยแถวคันแรกมาคันแรกเป็นพารามิเตอร์พื้นที่น้ำท่วมและผู้ที่อาจจะตกค้างอยู่ตามจุดต่างๆที่ยังออกมาไม่ได้นะครับ ครับมาอีกลำแล้วครับอยู่บนฟากฟ้าเหนือศีรษะของเรานะครับ
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะฮะ พารามอเตอร์ฮะ พารามอเตอร์นะครับท่านผู้การสานิตนี่สุดยอดมากดูในภาคอากาศด้วยนะครับ
น้ำท่วมที่รถเข้าไม่ถึงนั้นน่ะมีอยู่ตรงไหนบ้างก็จะ วนวันละสามถึงสี่รอบด้วยกันในย่านมีนบุรีหนองจอกนะครับ ครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้คือขบวนรถและเรือนะครับที่เราพอจะหาได้ ครับอันนี้ อันนี้ก็คือความพร้อมของบกนสามและบกหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกบกอะไรครับที่ออกไปเนี่ยฮะ
นี่บกนสามครับ
บกนสามครับมีเรือบนเขาเรียกว่า
ครับมีเรือแล้วแต่ที่เราจะหากันมาได้เป็นเรือพายบ้างเรือเครื่องบ้างนะครับมีสกูตเตอร์
มีสกูตเตอร์เลยครับครับครับ อันนี้ตำรวจเรามีการสนับสนุนจากเรือสกูตเตอร์เลยครับ
ครับ
และมีเรือเรือพร้อมแบน
มีเรือท้องแบนพร้อมจะให้บริการได้ตลอดเวลานี่ก็เป็นของสน.ลาดกระบังมีเครื่องแบบชุดชุดเฉพาะเลยนะครับเป็นเสื้อขาว และรถยกขาดไม่ได้นะครับรถยก ยกได้ทั้งรถและเรือ
อันนี้รถจากรถส่งผู้ต้องหาเหรอครับ
น้ำก็ได้ครับ รถขนส่งผู้ต้องหาไปเป็นรถให้บริการประชาชนที่กลับบ้านไม่ได้
รถอเนกประสงค์ ครับครับ